สำหรับในเรื่องราวนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งได้คบกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ แต่พอผู้ชายคนนั้นไปต่างประเทศ เธอก็พาฝรั่งคนหนึ่งขึ้นไปที่คอนโด เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ก็ลองมาฟังกันดูนะครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของฉันเอง โดยเรื่องมันมีอยู่ว่า ในตอนนั้นฉันคบกับผู้ชายคนหนึ่ง และฉันกับเขาก็ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอยู่หลายครั้งที่คอนโดของเขา แต่ก็มีต่างชาติคนหนึ่งทักมาจีบฉันด้วยเช่นกัน ฉันเองก็ยังไม่เคยลองทำอะไรกับฝรั่งเลยสักครั้ง จึงอยากรู้อยู่เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงกันนะ ฝรั่งคนนั้นก็พยายามนัดให้ฉันไปเจออยู่หลายรอบ แต่ฉันก็ยังไม่กล้าที่จะไปพบกับเขา และคิดว่าถ้าฉันไปแล้วก็คงจะโดนอย่างที่คิดแน่นอน ในใจหนึ่งก็อยากรู้อยากลอง แต่อยากได้โอกาสดีๆก่อน กับอีกใจก็ยังไม่กล้า แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจังหวะชีวิตเลยก็ว่าได้ คนที่ฉันคบอยู่ เขาต้องไปต่างประเทศ แต่ให้ฉันพักอยู่ที่คอนโดของเขาได้ในช่วงที่เขาไม่อยู่ หลังจากที่เขาขึ้นบินไปต่างประเทศแล้ว ฉันก็ได้อยู่ห้องคนเดียว ก็รู้สึกเหงาๆอยู่บ้าง เพราะไม่รู้จะทำอะไรดี ประจวบกับฝรั่งคนนั้นทักมาหาพอดี จึงได้มีการนัดฉันไปทานข้าว ฉันเห็นว่าแค่ร้านอาหารไม่น่าจะมีอะไรหรอก แต่พอไปถึงเขาก็ได้สั่งข้าวและเบียร์มากินด้วย เขาก็ถามฉันว่าฉันดื่มไหม ฉันจึงตอบเขาไปว่าก็มีดื่มบ้าง หลังจากเบียร์หมด เขาก็สั่งมาอีกเรื่อยๆ จนทำให้ฉันกับเขาได้มีโอกาสทำความรู้จักกันมากขึ้น แล้วเขาก็ถามฉันว่าอยากจะไปแดนไหม เพราะฉันบอกเขาว่าปกติฉันอยู่กับพี่สาว แต่พี่สาวไปทำธุระ ฉันเลยได้อยู่คนเดียว ฉันเห็นว่าก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว เลยบอกเขาไปว่า โอเค จากนั้นเราก็ออกจากร้านข้าว แล้วเข้าไปนั่งฟังเพลงกันในผับที่อยู่ใกล้ๆ เขาเป็นคนที่พูดคุยสนุกมาก ทำให้ฉันหายเหงาไปได้เยอะเลย แล้วจู่ๆ ฉันนึกยังไงก็ไม่รู้ ฉันจึงถามเขาไปว่า คุณอยากไปนั่งดื่มต่อที่คอนโดฉันไหม บรรยากาศด้านนอกดีนะ เขาตอบกลับมาอย่างไว ว้าว ฉันอยากไปดูบรรยากาศนั้นจัง ฉันก็กำลังคิดทบทวนดูใหม่ ว่าจะให้ไปหรือไม่ไปดี กลัวคนที่ฉันคบด้วยเขาจับได้อีกด้วย แต่ก็เลือกตัดสินใจที่จะพาเขาเข้าไปในห้อง พอขึ้นมาในห้องแล้วนั้น เราก็มาดื่มกันต่อตรงระเบียงหลังห้อง เพื่อดูบรรยากาศตอนกลางคืน ซึ่งโรแมนติกมาก ฉันจึงไปยืนมองวิวอยู่รอบระเบียง จู่ๆนั้น เขาก็มายืนอยู่ข้างหลัง ทำเอาฉันตกใจมากเลย จากนั้นเขาก็จับที่ไหล่ของฉัน แล้วถามฉันว่า คุณชอบบรรยากาศแบบนี้ไหม ฉันตอบเขาไปว่า ค่ะ ชอบค่ะ เขามาโอบที่เอวของฉัน ฉันปล่อยความรู้สึกไปตามบรรยากาศ เขาก็พูดขึ้นว่า ฉันชอบจัง มันโรแมนติกมากๆ หน้าของเขาเข้ามาใกล้ๆหน้าของฉัน ฉันรู้สึกดีมากๆ เพราะบรรยากาศมันละมุน และลมพัดเย็นโชยมาเบาๆด้วย เพราะบรรยากาศมันพาไป ฉันกับเขาก็เลยมานั่งคุยกันบนเตียง โดยเปิดประตูหลังห้อง และผ้าม่านรับอากาศเอาไว้แบบนั้น ไม่นาน ฉันก็นอนอยู่บนที่นอนกับเขา ต่างคนก็ต่างอยู่กับความรู้สึกที่นุ่มละมุน ทุกอย่างไหลลื่นไปตามสถานการณ์ที่กำลังอยู่ตรงหน้า โดยไม่มีการสะดุด บวกกับความโรแมนติก และฉันกับเขาต่างมอบให้กัน ทุกอย่างดำเนินไปตามห้วงของอารมณ์อยู่นาน จนเราสองคนก้าวขึ้นสู่ความสุข เหมือนล่องลอยอยู่กลางอวกาศกันเพียงสองคน ฉันรู้สึกดีมากๆในวันนั้น ฉันก็นัดเขามาที่คอนโดอยู่หลายวัน จนคนที่ฉันคบกลับมาจากต่างประเทศ ฉันกับเขาจึงไม่ได้เจอกันอีก แต่ฉันก็ยังคงจดจำความรู้สึกต่างๆนั้นได้อย่างชัดเจน ทุกวันนี้หากมีโอกาสได้เจอกัน ฉันก็คงจะขอให้เขาทำกิจกรรมเหมือนวันนั้นให้ฉันนานๆอย่างแน่นอน ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวที่แอบเอาฝรั่งขึ้นห้อง ในตอนที่แฟนไม่อยู่ ถ้าเป็นคุณล่ะครับ คุณจะกล้าพาคนอื่นเข้าห้องไหม ถ้าแฟนคุณไม่อยู่ แต่ในใจคุณรู้สึกเหงาขึ้นมา ลองคิดกันดูนะครับ